ดังนั้นชีวิตใครชีวิตมัน เมื่อผมเลือกวิถีทางแบบนี้แล้ว มันเป็นวิถีทางปลายทาง บางคนอาจจะเข้าวัดเข้าวา บางคนอาจจะนั่งธรรมะธรรมโม แต่ผมเป็นคนใช้ชีวิตแบบนี้ เลือกเอาความสุขในวาระสุดท้าย ผมมีหมายกำหนดการ ก็หมายกำหนดการของผม เขาแม็กซิมัมผมอยู่ ไม่เกิน8เพราะฉะนั้น คุณต้องดีใจนะ คุณอาจจะคิดถึงผม ในวันที่ผมไม่อยู่ คุณอาจจะคิดถึงว่าเอ๊ะ มันขาดอะไรไปแต่สักวันหนึ่ง
ถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
วันรุ่งขึ้นทุกอย่าง
เรื่องสุขภาพครับ มีคนถามมาเยอะมากครับ เมื่อวานนี้ตกใจกัน
หนังสือเล่มสุดท้าย
อยากสื่อสารอะไรกับคนที่เขาเป็นห่วงไหมครับ
ผมจะเรียนให้ทราบง่ายๆ ผมใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายแตกต่างกับคนอื่น แตกต่างยังไง ผมกินเหล้า ผมสูบบุหรี่ ผมออกมาแฉ ผมออกมาพูด คนอื่นไม่กล้า ผมทำด้วยความเต็มใจ ผมทำด้วยความสุขของผม แน่นอนลูกเมียครอบครัวเขาอยากจะให้ผมไปพักผ่อนอยู่สงบสงบเถอะพ่อ เพื่อนฝูงก็บอกว่าเอาเบาๆหน่อย แต่ผมเรียนให้ทราบว่าผมใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายแตกต่างจากคนอื่น ผมอาจจะนั่งในสวน นั่งอยู่บนโซฟา คิดระลึกถึงสิ่งที่ผ่านมาว่าผมทำอะไรไป หรือผมอาจจะนอนอยู่ในโรงพยาบาล มีสายยางระยงระยาง หรือวันหนึ่งผมอาจจะตื่นขึ้นมาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ดังนั้นผมเป็นคนใช้ชีวิต ทุกวันทุกวันเหมือนวันสุดท้าย ดังนั้นอะไรที่ผมทำได้ผมทำ อะไรที่มีความสุขผมก็ทำ หมอบอกว่าอย่าทำ ผมบอกหมอไม่ทำแล้วมันจะหายไหม หมอบอกไม่หาย เอาอย่างนั้นอย่าบอกแล้วกันไหม <laughs> ผมไม่ต้องงด ผมก็ทำเพราะผมมีความสุข ดังนั้นการกระทำของผมเนี่ยผมทำให้กับประเทศ ผมทำให้กับสังคม ผมมีความสุข ผมต้องการตำแหน่งไหม ผมไม่ต้องการตำแหน่ง จะให้เงินผมไหม ผมไม่ต้องการ คุณเคยให้ผมมาแล้วไง6 ล้าน ผมก็ไปให้โรงพยาบาล ดังนั้นถ้าถามผมว่า ผมเป็นอะไรไหม สิ่งที่ผมเป็น มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ผมทำเลย ผมเป็นคนใช้ชีวิต ด้วยความสุข ใช้ชีวิตในวัยสุดท้าย วันเวลาสุดท้ายอย่างมีความสุข ผมเลือกวิถีชีวิตแบบนั้น ผมไม่เลือกวิถีชีวิตที่ผมไม่กินผมไม่ไอ้นั่นไม่กินนู่นนะไม่กินนี่นะแล้วมันหายมันไม่หายเมื่อมันไม่หายก็ซ้ำไปเลย ซ้ำไปเลยให้มันมีความสุข ในวันนี้เนี่ยเราต้องมีความสุขเพราะฉะนั้นผมถึงบอกทุกๆคนว่า ไวน์ขวดเท่าไหร่ ขวดละ 300,000 มึงรีบเปิดเลยนะ มึงรีบเปิดกินวันนี้เลย กินซะตั้งแต่วันนี้ เพราะอะไรเพราะกูไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้กินหรือเปล่า นั่นก็คือ นิยามในการใช้ชีวิตของผม บางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ดังนั้นชีวิตใครชีวิตมัน เมื่อผมเลือกวิถีทางแบบนี้แล้ว มันเป็นวิถีทางปลายทาง บางคนอาจจะเข้าวัดเข้าวา บางคนอาจจะนั่งธรรมะธรรมโมแต่ผมเป็นคนใช้ชีวิตแบบนี้ เลือกเอาความสุข ในวาระสุดท้าย ผมมีหมายกำหนดการ ก็หมายกำหนดการของผม เขาแม็กซิมัมผมอยู่ ไม่เกิน8เพราะฉะนั้น คุณต้องดีใจนะ คุณอาจจะคิดถึงผม ในวันที่ผมไม่อยู่ คุณอาจจะคิดถึงว่าเอ๊ะ มันขาดอะไรไปแต่สักวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นทุกอย่างก็เหมือนเดิมแล้วครับมันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกครับ ผมก็ไปในที่ที่สวยงาม ผมไปในที่ที่ ผมคิดว่า ผมไปแล้ว ทุกคนมีความสุข ลูกหลานไม่ต้องไปจัดงานให้สิ้นเปลือง เพราะผมมอบร่างกาย นี่ยังดีนะที่ผมยังมีโอกาสมาคุยกับคุณ มันดีกว่าคนบางคนซะด้วยซ้ำที่เขาเปิดมาแล้วเอามาพึกเอามาพาดจำอะไรไม่ได้ ยังมีโอกาสล่ำมีโอกาสลากันเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดครับ เกิดแก่เจ็บตายมันเรื่องธรรมดา ไอ้ผมเนี่ยมันไม่กลัวไงคุณถึงกลัวผมไง เพราะถ้าคนอื่นเขาหวังได้นู่นได้นี่ หวังว่าจะ ใหญ่จะโตหวังว่าจะมีตำแหน่งแต่ผมเห็นว่าไม่เหมาะสมผมก็เลยนำเรื่องนี้ มาพูดให้พวกคุณและสังคมได้ฟังและสังคมก็เป็นผู้พิจารณา อธิบดีกรมสรรพากรเป็นผู้พิจารณาตลาดหลักทรัพย์เป็นผู้พิจารณาประธานรัฐสภาสว หรือพรรคต่างๆก็เป็นผู้พิจารณาหรือแม้กระทั่งประชาชนคนเสียภาษีก็เป็นคนพิจารณาได้ว่าพฤติการแบบนี้นายเศรษฐาเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีของพวกเราหรือไม่ เท่านั้นแหละครับขอบคุณครับ
ครับ
คือยื่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่วันนี้ไลฟ์สดมันแรง
เฮีย ถือหนังสืออีกรอบได้ไหมคะ
เซ็นให้ดู
เซ็นให้ดู เป็นค้างหน่อยนะคะเซ็นค้างหน่อยนะคะ
จะไปยื่น
เซ็นเนี่ย
เนี่ยเอานี่นะ
ค่ะ
แป๊บนึง เรียนอธิบดีกรมสรรพากรเรื่องขอให้ตรวจสอบการเสียภาษีอากรกรณีการซื้อขายที่ดินระหว่างบริษัท ชนกับนางจุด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 และพวกผู้ขายสิ่งที่ส่งมาด้วยสำเนาโฉนดที่ดิน1651สำเนาคัดย่อการประชุม3สำเนาสัญญาซื้อขายที่ดิน4สำเนาใบเสร็จค่าภาษี4สำเนาบันทึกการประชุม5ตารางสรุปวันที่โอน5 7ตารางเปรียบเทียบอัตราภาษี8องค์ประกอบห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน9แนวคำวินิจฉัยของกรมสรรพากร10ความเกี่ยวข้อง5ประการของนายเศรษฐากับนิติกรรมอำพราง
โชว์ลายเซ็นให้ทางกล้องหน่อยค่ะเฮีย
เศรษฐา
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
เบื่อท่านี้จังเลย
โอ้น่ามันเป็นท่าเปิด
เบื่อท่านี้จังเลยเบื่อ
ต้องมีไงบังคับ
ทำท่านี้แล้วเหมือนเรืองไกรยังไงไม่รู้
เอาใส่แว่นดำไม่เหมือนใส่แว่นดำ
ขอด้านหลังนะครับขอไม้นิดนึงนะไม้นิดนึงนะ
ให้ด้านหน้าด้วยค่อยๆหันมาค่ะ
ไม่คิดใช่ไหมล่ะ ไม่คิดใช่ไหม ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ใช่ไหม นี่ผมบอกคุณก่อนนะ
อันนี้ภาพอะไรช็อกเหรอ
เอ้ยเอาโปสเตอร์มา episode กูอะ
อ๋อที่มี10 EP ใช่ไหมคะ
อันนี้นะ ผมจะตั้งฉายาว่าอย่างนี้ ผมจะตั้งฉายาว่า จุดเริ่มต้นอันเป็นจุดจบของนายเศรษฐา คุณสังเกตดีๆว่าผมแบ่งเรื่องนี้ออกมาเนี่ย เป็น10 episode เรื่องอะไร เพราะเรื่องนายเศรษฐานี่ยาวมากครับ นายเศรษฐาเนี่ยมีจุดรั่วเยอะมาก สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ใน episode 1 12 คน 12 วัน episode 1นี่มันยังไม่จบนะ ที่ผมพูดเนี่ยผมต้องไปประธานรัฐสภาไปกลต.คุณไปเจอ episode 2ก็ช็อกอีก เพราะผมเขียนว่าเรื่องปั่น ผมพูดเรื่องสารบัญให้คุณฟังก็คือ episode เหมือนผมโปรโมชั่นอยู่เนี่ย ปั่น ถ้าคุณถามผมไม่ปั่นอะไรเหรอชูวิทย์เอามันไม่ปั่นที่กับปั่นหุ้นแล้วมันจะปั่นอะไร3บวม เอ๊ะอะไรบวมเหรอขาบวมเหรออ๋อไม่ใช่ เงินมันบวมเงินอะไรเหรอเงินมัดจำเงินค่าที่บวม เห็นไหม4นายขงเบ้งเป็นใคร นายขงเบ้งคือกุญแจไขปริศนา ของนายเศรษฐา 5ล้างเอ๊ะชูวิทย์อะไรเหรอเกาะล้างเหรออ๋อไม่ใช่ บริษัทล้างทำไมทุกๆบริษัทที่ขายให้แสนสิริมันกลายเป็นบริษัทร้าง ก็ต้องตอบคำถามนี้ด้วย เพราะผมไม่มีเอามาแบบว่าโอ้โห มันเป็น โจร ที่มันไม่ได้ใช้ปืนจ่อ มันเป็นโจรใส่สูทครับ คุณฟังดีๆนะ ดังนั้นการเป็นโจรใส่สูทเนี่ยพฤติการผมต้องทะเลาะกระดูกเทาะไส้เทาะลำไส้ออกมาให้คุณได้เห็นกระเทาะออกมาคุณจะไม่ได้เห็นเอาปืนไปจ่อหัวแล้วอ้อยนี่มันเป็นโจรโจรแบบนี้เขาเรียกว่าโจรใส่สูท